มองตาแป๋วเลยเจ้าหนู วันนี้นะครับเราอยู่กันใน Baby in Yellow นะฮะ เนื้อเรื่องเล่นจบไปแล้วนะครับ สำรวจแบบถอดวิญญาณก็เล่นไปแล้ว วันนี้นะฮะเราจะมาลองทำอะไรที่แปลกๆกันบ้างนะครับ อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องนะ คือผมข้องใจนะครับว่าในตู้เย็นเนี่ยจะมีวัตถุดิบในการทำแซนด์วิชอยู่นะครับ ซึ่งเครื่องยังไม่มา แต่ที่ผมสนใจก็คือวัตถุดิบเนี่ยเราสามารถหยิบได้แบบไม่มีจำกัดนะครับ เนี่ยชีสหยิบมาได้เรื่อยๆ หยิบมาได้เรื่อยๆ ผมก็เลยสงสัยว่าเราจะหยิบได้เยอะแค่ไหนนะครับ ผมเพิ่งรู้ว่าถังขยะเนี่ยมาใช้งานอย่างนี้ เปิด นี่ แล้วเขาก็จะดูดไป ไอ้ที่กองกองอยู่บนพื้น หรือว่าตรงไหนก็ตาม ข้างนอกได้ไหม จะดูดได้ไหม ลองดูสิ อ่ะฮะ ดูดได้ด้วย อ่า ถ้าเกิดจากข้างบนล่ะ ลองแบบไม่ต้องปิดประตูก่อน <laughs> ดูสิ จะดูดได้ไหม อยู่ไกลมาก ถังขยะ ออกมาถูกหรือเปล่า อ้าวไม่ได้เหรอ ไกลเกินเหรอ เอ้ย ลองตรงบันไดดูก่อนแล้วกันตรงนี้ อืม ไม่ไกลมาก ถังขยะ เปิดมา อ๋อ ทะลุกำแพงมาเลย ไม่ต้องงงนะ วันนี้ไม่ได้มาเล่นด้วย วันนี้เล่นอย่างอื่น ส่วนไข่เนี่ยคือ พอตกพื้นปุ๊บ เขาก็จะหายไปนะฮะ คือกดวางยังไงก็วางไม่ได้ ยังไงก็หายไป เพราะฉะนั้น อันนี้ไม่มีผล เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่หยิบ นะ <laughs> ขอโทษ ขอโทษ ขนมปังก็หยิบได้นะฮะ เอาไหนดี ขนมปังหรือว่าชีสดี ขนมปังดีกว่ามา เออ ปัญหาคือมันหยิบช้านี่แหละ มันหยิบแล้วต้องวางก่อน ลองดูว่าจะหยิบได้เยอะแค่ไหน แล้วเกมจะแหลกหรือเปล่านะฮะ มันแหลกแน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่าจะหยิบได้เยอะแค่ไหนนะครับ ข้างนอกมีเสียงคนร้องนะฮะ ไม่รู้ร้องเพราะอะไร ใครไปแกล้งเขาเนี่ย ผมเปล่านะ นี่คือหนึ่งร้อยแผ่นฮะ ได้ประมาณนี้ มันไม่หายไปด้วยนะ ดีมาก โอ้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 อ่าโอเค โอเค อ่ามานั่งตรงนี้แล้วกัน มาดูนะ โอเค นั่งเป็นเพื่อนหน่อย หนึ่งร้อยแผ่นได้ประมาณนี้ เอาใหม่ บ้านน่าอัศจรรย์มากเลย ของหยิบไม่มีวันหมด unlimit ประหยัดตังค่าขนมปังไม่ได้เยอะ ขนมปัง ชีส แฮม ส่งมาที่บ้านหน่อยได้ไหม นี่ ขนมปังดิ้นได้ ห้าร้อยแผ่น นานเหมือนกันนะ กว่าจะได้ห้าร้อย มันช้ามากเลย มีวิธีที่แบบหยิบได้เร็วกว่านี้ไหม คือมันหยิบแล้วต้องวางอ่ะ มันใช้ auto click ไม่ได้เนี่ย เนี่ย ถ้า auto click ได้คือแบบสบายมาก เฮ้ย เดี๋ยวนะ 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 auto click ได้ auto click ได้ หามุมดีๆ อ่าฮะ เออ อย่างนี้เร็วกว่า ผมว่าเกมนี้เนี่ย optimize มาดีนะ คือเกมไม่ lag เลย ภาพ smooth มาก ภาพสวย เกมไม่ lag คือพื้นที่ไม่ได้เยอะไง ฉากไม่ได้เยอะ แต่มันจะเยอะตอนนี้นี่แหละ ตอนที่เราเล่นนี่แหละ อ่าฮะ ดูสิ โอ้ โอ้ <laughs> บ้านใครก็ไม่รู้ ไม่ใช่บ้านเราแน่นอน อ่าฮะ โอ้อย่าร้องไปเลยนะเจ้าหนู เป็นการทดสอบทดลอง ประสิทธิภาพของบ้านเรา เอ้ยของเกม อย่าโกรธไปเลย อย่าโกรธไปเลย บอกแม่ไม่ต้องไปวาดรูปแล้วนะ เปิดแบบร้านขายแซนด์วิชดีกว่า ขนมปัง unlimited อย่างนี้ เกมไม่ lag เลยฮะ ไม่ค้างเลย ทั้งที่ของเยอะขนาดนี้ Optimize มาดีมาก ตาเริ่มแดง <laughs> ถ้าหนูตาแดง กดหน่อยๆ เอานะ นานๆที ชีสเป็นแผ่นเล็กอะขนมปังนี่แหละ อ้าวอ้าวขอโทษ ขอโทษ <laughs> ผมไม่ได้ยินเสียงร้อง <laughs> เราไม่ได้ยินเสียงร้องเลย กลบเสียงร้องหมด เฮ้ย ติดติดติด ออกไปซิข้างหน้า เออ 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 นี่ ได้ยินแล้ว ได้ยินแล้ว เกมเริ่มแบบ frame rate เริ่มตก แต่ยังเล่นได้อยู่นะ ยังโอเคอยู่ โอ้ ข้างล่าง เครื่องผลิตขนมปัง เห็นไหมข้างล่างออกมาเต็มเลย นี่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 อ่ะฮะ โอเค ขอดูก่อน <laughs> เริ่ม <laughs> เริ่มหายแล้ว frame rate เริ่มหมุนไม่ค่อยไปแล้ว อีกสักนิดแล้วกัน มันยังเล่นได้อยู่นะฮะ ขออีกสักนิดนึง auto click ก็คือเป็นโปรแกรมที่คลิกให้เราอัตโนมัตินะฮะ คลิกในความเร็วที่เราไม่สามารถคลิกได้เองนะครับ ตั้งค่าไว้แบบเป็นมิลลิอะไรอย่างเงี้ย เป็นแบบมิลลิวินาทีอะไรประมาณนั้นนะฮะ ต่อหนึ่งครั้ง คือมันคลิกได้เร็วมาก แค่ไหนละ โอ้ เกมเริ่มเล่นไม่ได้แล้วฮะ เริ่มแบบ เริ่มแบบไม่ค่อยขยับแล้ว แต่ว่าเรายังไม่หยุดแค่นี้ เอาเป็นชีสบ้าง ชีสบ้าง ชีสบ้าง <laughs> เออ นี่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  ชีสหยิบได้อยู่ น่าจะผมว่าเป็นหมื่นแล้วมั้ง พอคลิกเร็วมากเลยนะ ดูดูฮะ ชีส ออกมาเป็นกองเลยอะข้างล่าง นี่ โอ้โห กองอยู่ตรงนั้น ได้อีกไหม อีกสักนิดนึงแล้วกันขนมปัง ผมว่ายังได้อยู่ อ่า โอ้โห ขนมปังนั้น เยอะจริงๆ เรียกว่า frame rate ไม่เหลือแล้ว แค่เจ้าหนูจะส่ายหัวไปส่ายหัวมายังไม่ได้เลย ติด อ่ะมันขยับไม่ได้แล้วฮะ ได้แค่นี้นะครับ ถือว่าเกมแหลกเล่นแบบเล่นไม่ได้แล้วตอนนี้ น่าจะเป็นหมื่นชิ้น น่าจะประมาณนั้น อ่ะโอเค ต่อไปคือการทดสอบถังขยะนะฮะว่าจะทำงานได้ดีแค่ไหน ถ้าเราเปิดขึ้นทุกอย่างจะหายไป เดินไม่ได้มาติดขนมปัง เดินไม่ไปฮะ เออโอเค กดปุ๊บ โอ้โห เฮ้ยทำงานเร็วมาก แต่เกมยังแหลกอยู่นะ ไม่ใช่แหลกสิ frame rate ตกนะฮะ ไม่ smooth แบบตอนแรก แต่ขยะหายไปหมดเลย สุดยอด ซื้อที่ไหนเนี่ยอันนี้ อยากได้สักเครื่องหนึ่งอ่ะ ต่อไปเราไปลองกับกล่องนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมรีเกมก่อน เอ๊กลับมาแล้ว ห้องสะอาดเชียว มาดูที่ของเล่นนะฮะ คือของเล่นเนี่ย ที่เป็นด็อกเตอร์นะครับ เวลา spawn เขาออกมา เขาจะเดินตามเรานะฮะ ตอนนี้อยู่ตรงนี้นะครับ พอเราเดินไปปุ๊บ หันมาดู ยังอยู่ที่เดิม หายไปไหน อ๋อ นี่ เห็นไหม เดินตามเราไปเรื่อยๆนะฮะ เราจะมาลอง spawn เขาดูนะครับว่า ถ้า spawn มาเยอะๆแล้ว ยังจะตามเราอีกไหม ด็อกเตอร์ แบบ auto click มาเลย นี่ อันนี้เร็วกว่า รัวเลย คือไม่ต้องหยิบแล้ววางไง กดปุ๊บมาปั๊บ มันหายไปไหมเนี่ยเอาแค่นี้ก่อน โอ้โห อย่างเยอะ โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 ฮึบ เอ้ย ตามจริงด้วย เอ้ย อุ้ยมาเร็วมาก ปิดประตูก่อน เข้ามาทางไหน มาตอนไหน เออ มาตอนไหนเนี่ย โอ้โห ตามมา ข้างล่างก็ยังมีอยู่ฮะ มาในห้องน้ำสิ ตรงนี้ ปุ๊บ นั่นไง <laughs> นั่นไง <laughs> อย่าให้ได้หันหลัง มาแน่นอนอะมาอีก จะมาได้เยอะแค่ไหน สู้ขนมปังได้ไหม เกมยังไม่แหลกนะ ยัง spawn ได้อยู่ เริ่มแหลกแล้วฮะ frame rate เริ่มหาย frame rate เริ่มหาย โอเค แค่นี้ก่อน โอ้โห เธอหนูงง อะไรเต็มบ้านครับเนี่ย เออร้องเลยร้องเลย โอ้โห อย่างเยอะ เออคลิกได้อีกไหมเนี่ย มันคลิกไม่ได้แล้วอะ มองไม่เห็นกล่อง นี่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 อ่ายังได้อยู่ อีกสักนิดหนึ่ง ยังได้อยู่ บ้านยังมีที่ว่างอยู่ฮะ เสียงเริ่มช้าลง ช้าลงเรื่อยๆ อ่ะ แค่นี้ frame rate ไม่เหลือครับ โอ้โห เต็มบ้าน ชอบไหมเจ้าหนู ของเล่นเต็มบ้าน โอ้โห อยู่นิ่งไม่ได้ด้วย โดนชน เออ นอนอยู่งั้น บนกองของเล่น นี่คือสวรรค์เลยนะเนี่ย น่าจะชอบนะ ของเล่นเยอะขนาดนี้ โอ้โห คือเขาตามเราใช่ไหม เขาโอ้โห เรียง เรียงกันสวยงามมาก ชอบไหมเจ้าหนู มานี่มานี่มานี่อยู่นี่อยู่นี่ ขอสปอนอีกสักนิดแล้วกัน กล่องอยู่ไหน กล่องมากล่องมา อืม โอเค เป็นไงคราวนี้ ดูสิ โอ้โห มองทางไม่เห็น เดินแทบไม่ได้ ฮะ โอ้โห อยู่ในครัว <laughs> ยืนเป็นระเบียบมาก โอ้โห เอ๊ะ เดี๋ยวนะเจ้าหนูอยู่ไหน เจ้าหนูอยู่ไหน <laughs> อ๋ออยู่นู้น ไม่ใช่ เจ้าหนูอยู่ไหนเนี่ย โอ้ เจ้าหนูหายไปไหน อ๋ออยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ อันนี้เร็วอันนี้เร็วอันนี้เร็วอ่ะ หยิบ เออ โอเค โอ้ เกือบไป อ่ะ โอเค คลิปนี้ไปประมาณนี้ก่อนนะฮะ เกมเล่นไม่ได้ละ เจ้าหนูอยู่นิ่งไม่ได้เลย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ